จะมาจัดหอกทองอย่างน้อยๆต้องบวก4ให้พี่แบงค์ก่อนนะครับ มาดูว่าพี่แบงค์เตรียมมาถึง407ก้อนนิ่มๆก็ได้นะมันไม่น่าจะมีปัญหา แบบทีเดียวก็2ไปก่อน Easy Card เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย Easy มากสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MellowMae นะฮะวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เรามาตามปกคลิปคือเราจะมาตีบวกทองให้ หอกทองขอโทษนะหอกทองให้กับตัวพี่แบงค์นะครับหลังจากที่เราถ้าเพื่อนๆจำได้ผมเคยตีหอกฟ้าพี่แบงค์นะบวก4 5 6ไป3คลิก5กับ6วันนี้เราจะมาจัดหอกทองอย่างน้อยๆต้องบวก4ให้พี่แบงค์ก่อนนะครับ มาดูว่าพี่แบงค์เตรียมมาถึง407ก้อนโอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ เพราะว่าหอกทองมันใช้จำนวนในการตีเยอะจริงๆเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า407ก้อนเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ โอ้ยในนี้มีไม่พอด้วย407ก้อนนี่ต้องประมาณเท่าไหร่นะครับพี่แบงค์ พอจะรู้ไหมโอ้ย
ไม่รู้อะใช้ตังค์ไปประมาณ2 ล้านเมื่อวานตีเล่นไป100ก้อนแล้วอะ
โอ้โหนี่จริงๆถ้างั้นเหมือนพี่แบงค์เตรียมมา500นะนี่แค่400ก็
อ่า
400ก็ล้านห้าก็
ก็ประมาณ2 ล้านอะ
อุ้ยของพี่แบงค์ที่เท่ากับ10,000กว่าบาทอีกแล้วครับไม่ต่างกับตัวออฟไฟเลยต้องบอกว่าในตัวนี้นะครับจะมายืนหนึ่งในสักวันรอดูเลยนะเพื่อนๆ <laughs> แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีแค่พี่แบงค์นะครับก่อนที่เราจะมาตีสวัสดีคนดูหน่อยครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราตั้งเป้าไว้นะครับว่าอย่างน้อยต้องบวก4พี่แบงค์กดบวก1มาให้แล้วเมื่อวานแล้วก็บวก2ไม่ขึ้นไป100ก้อนเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องกดบวก4ให้ได้นะฮะมีอยู่อีก400คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะทำได้ พร้อมไหมครับเพื่อนๆพี่แบงค์
เอาเลย
ผมว่าบวก2เราไปนิ่มๆก็ได้นะมันไม่น่าจะมีปัญหา แบบทีเดียวก็2ไปก่อน
<laughs>
นิ่ง
นี่ไม่เราต้องเริ่มแนว 2บวก2ก็ต้องแนว2ดิเกมมันปั่นเกมมันปั่นเฉยๆเกมมันปั่น
อะไร
ขอบวก2 ก่อนนะครับ
อันนี้จะไม่ออกความเห็นเลยนะจัดไปเลย
บวก2โอกาสติด 50% ยังไงครั้งนี้ต้องมานะฮะ ขอบวก2ไว้ก่อนนะครับ
มันไม่เขียนมันไม่บอกกันดิ
ไม่บอกก็ไปแบบ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่50แล้ว
ไม่ใช่50ละ
แบงค์เมื่อวานที่พี่แบงค์ตีพี่แบงค์ตีที่ไหนอะ คอนมาเนี่ย
ตีนี่แหละ
อ๋อตีนี่ด้วย
แต่พายอนมันติดบอสไอ้นั่นไงบอสใหม่ไง
อ๋อ
คนมันจะเยอะ
แค่สองมันยากขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะดิ ไม่ละ 2
ก็สูตรเยอะอะ
ก็บอกแล้วก็เมื่อวานตีไป4ทีอะก็ไม่ขึ้นนะ นี่เท่ากับ6 ทีแล้วนะ
ใจเย็นๆ นั่นน่ะดิเฮ้ยบวก2 6ทีนี่ไม่เคยตั้งแต่เล่น ROX มาไม่เคยขนาดนี้นะ ขอนะฮะคลิปนี้นะครับบวก2ไปก่อนนะเลือกที่อีกแขนบ้างขอบวก2นะครับจะได้ไปต่อบวก3กัน เฮ้ยมันใช่ปะวะ เฮ้ยเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
เดินไปแบบทำเป็นแบบเออแบบ ไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะกูจะซัดอ่ะ
ใช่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 โอ้ลืม
เออกูจะซัดอ่ะ
เดินเข้าไปพี่ครับขอ
แล้วก็กดเลย
หอกทองบวก2หน่อยเนี่ยปึ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเข้มจัด
เดี๋ยว แปลกแปลกแล้วเนี่ย
แล้ว ไอ้ปัน
กดเข้าฉากใหม่
เปลี่ยน
ไปกิฟเฟนไปไปกิฟเฟนไปไม่ก็ไปอัลเบอร์ต้าเลย
เปลี่ยนนก เปลี่ยนนกเปลี่ยนนก
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาเป็นมอไซค์ มันไม่ใช่
อ๋อปกติขี่มอไซค์
อ่าเอาใส่ไอ้ก้าให้อีกทีหนึ่งอะ
ให้มอไซค์ไอ้ก้าอีกทีนะ
เอามอไซค์มา
เอ้ยเชี่ยไม่เคยตีบวก2ยากขนาดนี้เลยว่ะ จริงยอมรับเลย
นั่นเลยดิทำไมบวกสองมัน ขนาดนี้วะ
ไม่เคยแบบเล่นบวก2มาแล้วแบบถึง8ครั้งนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
เมื่อกี้มันรอบละ20ใช่ป่ะ24ใช่ป่ะ
24นี่96 ก้อนแล้ว
ยี่ นี่จะ200ก้อน
นี่พี่แบงค์ใช้แก่บวก 2แค่200ก้อนแล้วอะ
แต่ 200 ก้อน
พี่แบงค์4กู4ไป เอานะครับเสยหน้าเหมือนเดิมนะสูตรนี้ใช้ประจำ เข้ามาก่อน แล้วก็ออกแล้วก็เข้า มา ขอบวก2นะครับจะได้ไปต่อบวก3 2ไป มอไซ
เออ
ค์มอไซค์
มันอยู่ที่นกมันอยู่ที่นก
เอามาแล้ว มอไซค์มาแล้ว
มอไซค์
ต่อเด็ก
สูตรนี้ต่อนะครับตอนเราบวก10เราก็สูตรนี้ถอย
ต่อแต่มันกดออก
ไม่ออกถอยมาก่อนแล้วก็เอามอไซค์กลับเข้าไปใหม่ แล้วก็ขึ้นลงนะครับขึ้นลงแล้วก็ บวก3ไป พี่แบงค์อยากย้ายที่ไหมครับ
หนังชีวิตอะ48ก้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ได้อีก
ตัดสินใจเอาเลย
ได้อยู่
ตัดสินใจเอาเลย
ขอบวก4
พี่แบงค์ต้องโค้ดปกติพี่แบงค์ต้องโค้ด
ลงไปเลย ยังไงให้มันติด
ไม่มันของผมเองไงถ้าโค้ดเดี๋ยวแม่งช่วยยาก
โค้ดไม่ได้
โคนไม่ได้ด้วย เชี่ยเอ้ย
ให้ไอ้กล้าโค้ดไปรอบเนี้ย
กดดันว่ะแม่ง48ก้อนอย่างหนักหน่วงเลย
พี่แบงค์เอาบวกแปดให้ปันมาได้อะ
พี่แบงค์ให้ทั้งบวก8 บวก10เลย
ทำไมของตัวเองไม่ โค้ดให้หน่อย
ปาไปอีกทีเดียวแล้วกันนะถ้าไม่ได้ย้ายไปกิฟเฟนกัน ขอนะครับ ออกเข้ามาก่อน
ดีนะไม่มีตก
ปึ๊บ
นี่ขนาดไม่มีตกนี่ยังลำบากขนาดนี้
มา
บวกห้ามันจะขนาดไหน
เข้ามาหลังตู้ของไอ้ก้าดีกว่า เดินเข้ามาเลย
มันกระตุกอ่ะมันกระตุกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นตั้งสมาธิไว้ ขอบวก3นะครับคลิกเดียวขอคลิกนี้บวก3 3ไหมครับ ไปเพื่อนๆย้ายเมืองกันครับเจอกันกิฟเฟน นะครับเพื่อนๆมาถึงกิฟเฟนแล้ว
สามสี่จุดสามเลย
คุณยายกลับมายัง เฮ้ย
มาแล้ว
คุณยายกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
คุณยายกลับมาแล้วก็
ไปเที่ยวมา
เที่ยวหนุกไหมครับไม่ถามขอเลย วันนี้ขอหอกทองบวก4นะครับคุณยายนี่ ตกลงนะครับส่งไป นี่ครับขอคุณยายเรียบร้อยนะคุณยายบอกไม่มีปัญหาแน่นอน เราก็ไปก่อนเลยครับ1ทีขอบวก4เพราะฉะนั้นบวก3ต้องมาในคลิกนี้นะครับขอบวก3ก็ บวก3ไป ใครมันแอบปรับเลทปะวะ มันตียากขนาดนี้วะถามจริง
เออใครปรับเรทยอมรับมา
มันไม่น่าจะยากขนาดนี้นะเว้ยแต่ถ้าถามถ้าพูดตรงนี้ก็เป็นอาวุธทองชิ้นแรกนะครับที่ผมได้เอามาตีให้เพื่อนๆดูแล้วก็ ผมก็ไม่อยากเชื่อกับสายตาว่ามันจะยากขนาดนี้จริงๆ500ก้อนนี้ไม่ใช่เล่นๆนะไอ้ก้าเอาข้างบนข้างล่าง
บนเนี่ย
บนนะ ตอนนี้เรายังมีโอกาสอยู่มากน้อยได้3ครั้งยังมีโอกาสไปถึงบวก4เพราะฉะนั้นขอ3ก่อนนะครับ ไป
3
โอ้โห
ไม่พอด้วยนะเนี่ย2ทีขาดไปก้อนหนึ่ง
ขาดเม็ดหนึ่ง โอ้ย
ซื้อไปเลยซื้อไปเลย ติดแล้วจะได้ย้ำ
ถ้า3ขึ้นปุ๊บ
ต่อเลย
แต่ไปเลยใช่ไม่ออก3ปุ๊บ4เลย
ไหลแน่นอน
แน่นอน เพราะฉะนั้น
ก็ไม่มีแล้วด้วย
ทำ step มาเลยทำ step มาเลยทำยังไงก็ได้ให้ติด3แล้วก็จะได้ไป4ว่าวันนี้เราออก
ลงมันดิ
เว้ยถ้าขึ้นลงไอ้นี่จะหายกูว่าวันนี้เราออกบ่อยเว้ยเดี๋ยวเรานิ่งๆไปเลยดีกว่า3 4เนี่ย2คลิกสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้อง3และ4 3และ4ต้องมาเพราะฉะนั้นขอบวก3 3ไป
พี่กินทีแล้วนะ
โอ้แม่ง
400ก้อน400ก้อนนี้ได้แค่บวก
500ก้อน
อะไรวะเนี่ย
500ก้อนกูอยู่บวก2เหรอ
เกินไปเอาจริง
บอกแล้ว
ของจริง
โอ้โหพูดจริงนะครับคลิปนี้ก่อนผมจะเข้ามาอัดตอนพี่แบงค์ส่งมาให้ผมดูว่า400ก้อนเนี่ยผมถามพี่แบงค์คำแรกเลยว่าเอามาทำไมเยอะแยะ โอ้โห ของนี้ไม่เจอกับตัวไม่เชื่อนะครับ
แบงค์บอกตัวกูอีกแล้ว
เอานะครับ
ไปแอบตีบวก4ด้วยกันเองนะ
เอานะครับยังไงตอนนี้อาจจะเป็นคลิกสุดท้ายของเราในวันนี้นะฮะ กับหอกทองเล่มนี้นะฮะ พี่แบงค์อยากจะกำหนดชะตาชีวิตสุดท้ายหน่อยไหมครับ
เนี่ยรู้กันอยู่ เวลาของจะหมดเนี่ยสุดท้ายเป็นยังไง
ทุกหมัดทุกคลิปเวลามันเป็นครั้งสุดท้ายมันต้องมีเอฟเฟกต์เสมอในเรื่องวันนี้มันลงไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น กด3ไปเลย กดสิ
ปิ้ว แยกอีก
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โห
ไม่เหมือนเดิม โกง
ใช้ไป400ก้อนตีบวก2อ่ะ
โกงไปปะวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย400ก้อนได้บวกเดียว
นี่มันเปลี่ยนจากดาบมุรามาสะเป็นไอหอกอันนี้แทนป่ะเนี่ยที่ตีไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ย
ถือว่าเป็นการเตือนแล้วกันครับ
โอ้
ตังค์ที่มีเอาไปทำออฟไฟก่อนนะครับ ถ้าเล่นไนท์หอกเนี่ย
เอาไปทำ enchant อ่ะ
ใช่เอาไปทำออฟไฟก่อนเลยครับ อย่าไปซื้อหอกทองเลย ใช้หอกฟ้าไป
อันนี้
เนี่ยถ้ารวมที่พี่แบงค์ซื้อโอลิมากับหอกทองเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าค่าโอลิอย่างเดียวก็2 ล้านน่ะ
เออ
โอ้โหค่าหอกอีกซื้อมาเท่าไหร่แสนเท่าไหร่นะ
บอก
140,000
2 ล้านนะ
ก็1,400,000
2 ล้านเนี่ย2 ล้านคือ 12,000 บาท ได้บวก2ไอ้หานี่ยังไม่นับค่าหอกที่เติมมานะสัตว์ซัดมาอีกนะโอ้โห
สามแพ็ค
3แพ็คโดนหอกอีก 9,000 เนี่ยคลิปเนี้ยพี่แบงค์โดนไป 20,000 อ่ะโอ้โห
ตามนั้น
เจ็ดแปด
แนะนำ
เอานะครับ
ใครยังไม่ทำออฟไฟไปทำออฟไฟก่อนครับ
ถ้าเพื่อนๆมีอาวุธฟ้าที่บวกเยอะอยู่แล้วนะครับ ค่อยทำนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เดือดร้อนชีวิต และก็ใครที่ยังออฟแมวไม่สุดไปออฟแมว คลิปนี้ถือว่าเป็นวิทยาทานให้คนที่ผ่านทางมานะครับ
ให้ดูเปลี่ยนหอกฟ้าให้เขาดูหน่อยว่าใส่บวกเท่าไหร่อยู่ ไม่รู้จะมาตีทำไมเนี่ย แทนที่จะไปทำออฟไฟ
นี่พี่แบงค์ของเราก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ หลังจากผมตีให้เขาก็คลิกเดียวขึ้นบวก7ไป เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแบบนี้อย่ามาทำเล่นนะครับ ขอร้องมันทรมาน
มันปวดใจไม่เติบโต
เพราะอย่างพี่แบงค์ต้องอย่างน้อยบวก5บวก6นะครับถึงจะใช้ได้4ก็ยังไม่พออันนี้
ไม่ได้ต้องทำ7ไม่งั้นต้องไปตีประดับ
อ๋อใช่ไม่งั้น
ไอ้
รีไฟหลุดอีกใช่
หลุดรีไฟ7
เพราะฉะนั้นเป็นการบอกไว้แน่นอนนะครับว่าวันหนึ่งยังไงหอกอันนี้จะต้องบวก7ถึงแม้วันนี้มันจะบวก2แต่ก็จะกลับมาแก้ให้เพื่อนๆดูนะครับยังไงวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ช่อง MellowMae ของเราด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ